ครับวันนี้ วันที่ 4 วันพุธ พฤศจิกายนนะครับวันพุธ คิวของเราที่ค้างอยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่4คัน ทั้งหมดเลยนะครับ4คันหมดเกลี้ยง ก็ ที่ค้างอยู่เท่านั้น4คัน ก็หลังจากนี้ไปท่านใดสั่งก็ได้เลยครับเราจะทำตั้งไว้ประมาณนั้น นี่คิวจะส่ง2วันนี้ คุยนิดนึง งานของเราก็ สวยไม่สวยขึ้นอยู่คนมองนะครับชอบไปเหมือนกันต่างคนต่างความคิด ส่วนอุปกรณ์ดัมเราเนี่ยก็เราจะใช้อุปกรณ์ดัม ปากนกแก้วเหมือนรถใหญ่ทุกอย่าง ครับบูทฝาท้ายก็เป็นงานกลึงเนาะ นะครับฝากไว้ จะถูกจะแพงมันอยู่ที่ต้นทุนและก็ ความละเอียดของงานและความเรียบร้อย เราเป็นอู่รถใหญ่ อย่างแบตเตอรี่เนี่ย นะครับ ถ้าคิดแล้วจะเห็นแล้วจะถามเลยนะครับบางคนก็ถามเลย พิมพ์มาเลย ทำไมต้องใหญ่จัง อันนี้ผมจะบอกลูกค้าขับรถคันนี้เข้าสวนแล้วลูกค้าซื้อหม้อแปลงไฟไปตัวนึงไม่ถึงไม่เกิน1,220นะ ใบตัดอินเจีย ติดรถไปเลย เวลาเข้าสวนใบตัดใบมีดตัดหญ้าหรือ เกี่ยวกับอุปกรณ์เกษตรมีบินหักบินงอบิน ไม่คมคุณไม่ต้องกลับมาบ้านหรอกคุณเอาเลย เจียเลยหุงข้าวได้เลยพัดลมได้ด้วย แค่1,000 กว่าบาทนะครับไอ้นี้ก็ที่เหลือเอาไปคิดเอง ต้นทุนของเรา จะสูงนิดนึงและเวลาเช้านิดนึง ในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราทำ นะครับอุปกรณ์ที่เราทำไว้เนี่ยเราจุ่ม เราจะมีการจุ่มสีไว้หมดเลยทุกตัว นะครับจุ่มสี นะครับ อย่างเต้าแหนบเนี่ยแล้วก็จุ่มสีให้หมดแล้ว แม่มาเบรกเราทำไว้ทุกอย่างจุ่มสีไว้หมด นะครับ จุ่มสีหมดทุกอย่าง การจุ่มสีไว้เนี่ย ชิ้นงานที่คุณจะไปประกอบเนี่ยแน่นอน ไอ้อย่างชุดเต้าแหนบเนี่ยข้างในเนี่ย แน่นอนคุณพ่นสีไม่ถึงอยู่แล้วใช่ไหม เราก็จุ่มไว้ก่อน นะครับ งานมันจะเลยงานเลยคุณภาพมันนิดนึง ได้คุณภาพนิดนึงต้นทุนก็แพงกว่านิดนึงหรือว่าสูงกว่านิดนึง กับเวลา นิดนึง ศึกษารายละเอียดดีๆนะครับคุณลูกค้าสนใจจะทำกับอู่วอก็ต้องโทรมาคุย เน้นโทรคุยด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าพิมพ์ไปเนี่ยไม่ตรงแน่นอน ไม่รู้ว่าคุณจะ เอา กว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ นะครับกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เหล็กหนาเท่าไหร่ ผมไม่สามารถพิมพ์รายละเอียดให้คุณได้ นะครับคุณลูกค้า เน้นนะครับโทรมาเลย จะทิ้งเบอร์ไว้ คุยกันสัก10 นาทีรู้เรื่องหมด คิวต่อไปก็สั่งเพิ่มก็รอรับได้เลย รอชมคันนี้นะครับเป็นดัมกระบะ เป็นดัม4 ล้อ นะลำ4 ล้อ น่าจะออกพร้อมๆกับคันนั้น ถ่ายท่าน อู่วอยินดีบริการนะครับ ถึงโรงงานยังไม่เสร็จอู่ยังไม่เสร็จแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเพราะเราไม่มีพนักงานมีแต่แม่บ้าน แล้วก็เด็กน้อย นะครับที่ทำงาน แต่ จะให้ดีที่สุด ราวทุกราวจะไม่มีการตัดต่อ รอชมเวอร์ชันใหม่รอพบกับเวอร์ชันใหม่ของอู่วอเร็วๆนี้ครับ ราคาไม่เปลี่ยนนะครับแต่เปลี่ยนคุณภาพ โอเคครับผม ครับผมสวัสดีครับ